คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการแกะหอยคางนะครับ นี่แหละหอยคางเกาหลีเหมือนหอยไทยนะ เริ่มด้วยใช้มีดนะฮะ มีดปลายแหลมเล็กนะ นะค่อยๆแซะเข้าไปครับ แซะปุ๊บ บิดนิดนึงนะฮะ บิดนิดนึง แล้วก็ห้อยพอมได้อ่านนิดนึงก็ ใช้มีดปลายแหลมนะ แซะ เนื้อที่มันติดกระดองนะ ติดกับเปลือกมันนะ นะ แล้วก็ค่อยอ้านะฮะ นี่แหละฮะ ง่ายนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ นี่แหละ ค่อยๆแซะเข้าไปนะครับ แซะปุ๊บ อ่านิดนึง นี่ฮะ ปลายมีดแล้ว ปลายมีดแซะ แซะออก แซะออก ไม่ยากนะครับ ลองทำดูนะฮะ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับผม